ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ Update ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจและบรรยากาศการลงทุนทั่วโลก และคำแนะนำการลงทุนในช่วงบรรยากาศการลงทุนอย่างผันผวน จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้จากบลจ.กรุงศรีค่ะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นส่งผลให้ราคาพลังงานปรับสูงขึ้นทั่วโลก และกดดันทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น และการเติบโตทางยุโรปนั้นชะลอตัวลง บรรยากาศการลงทุนที่ผันผวนในช่วงเวลานี้ ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแบบนี้ เราต้องปรับพอร์ตการลงทุนกันอย่างไร บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นกันที่คำแนะนำการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ บลจ.กรุงศรีได้เริ่มต้นที่การแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนหุ้นญี่ปุ่น ทั้ง KFH Japan D KF Japan Small Cap KF Japan Small Cap D ซึ่งแม้ว่าทิศทางของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นจะได้รับแรงกดดันจากตลาดโลก จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่รุนแรงขึ้น โดยทางญี่ปุ่นนั้นได้มีการใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียตามทางยุโรปและสหรัฐ ส่วนตลาดจีนนั้นปรับตัวดีขึ้นถึงแม้ว่าจะยังมีความผันผวนอยู่ โดยรัฐบาลนั้นได้กลับมาให้ความสำคัญกับการขยายตัวของเศรษฐกิจในปี 2022 ประกอบกับการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นของธนาคารกลางจีน เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ อย่างไรก็ดีค่ะ ยังคงต้องระวังประเด็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะจากสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคงมีความรุนแรง โดยแนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน KFH China D และ KFA China นอกจากนี้ KFC Mega เป็นอีกกองทุนที่น่าสนใจเพิ่มน้ำหนักในเวลานี้ เพราะเป็นการลงทุนในกลุ่มบริษัทจีนที่มีแนวโน้มเติบโตไปกับเมกะเทรนด์โดยได้รับแรงหนุนจากนโยบายการเงินผ่อนคลายของภาครัฐ แต่อย่างไรก็ดีมีการเผชิญแรงกดดันระยะสั้นจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเช่นกัน ซึ่งประเด็นนี้ส่งผลกดดันต่อหุ้นเติบโตทั่วโลก รวมถึงหุ้นเมกะเทรนด์ในจีน อย่างอีคอมเมิร์ซ เทคโนโลยี รถไฟฟ้า พลังงานสะอาด และการแพทย์เป็นต้น อย่างไรก็ดี ถ้ามองในมุมของ valuation ของหุ้นจีน ปรับตัวลดลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจ และหากความเสี่ยงดังกล่าวคลี่คลายลง การเติบโตของเมกะเทรนด์ในจีนจะสนับสนุนการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งในระยะต่อไป หรือหากมองหากองทุนที่เน้นการกระจายการลงทุนหุ้นทั่วโลก แนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน KFG Brand โดยปกติแล้วกองทุนจะมีความผันผวนน้อยกว่าตลาด เนื่องจากกองทุนมีการลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพสูง รายได้และกำไรเติบโตสม่ำเสมอ รวมถึงกองทุนผสมที่ตอบโจทย์ครบในกองทุนเดียว ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบริหารจัดการ กระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ พร้อมปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาวะตลาด อย่าง KF Happy KF Good และ KF Super สำหรับพอร์ตการลงทุนในตราสารหนี้ช่วงนี้ แนะนำปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน KF Smart ซึ่งเน้นการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น ทั้งตราสารภาครัฐ ตราสารหนี้ภาคเอกชนไทยที่มีคุณภาพด้านเครดิตดี ทั้งนี้เหมาะสำหรับการถือครองประมาณ 3 เดือนขึ้นไปค่ะ เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำดีๆเหล่านี้จะมาจากประเด็นไหนกันบ้างมาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดสหรัฐอเมริกากันก่อน ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับมุมมองต่อตลาดสหรัฐดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ถึงแม้ว่าตลาดสหรัฐนั้นยังคงมีความผันผวนมากขึ้นจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่รุนแรงขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกดดันต่อราคาพลังงานและอัตราเงินเฟ้อ นอกจากนี้ตลาดสหรัฐโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม growth ก็ยังเจอแรงกดดันจากมุมมองการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดและโอกาสการเริ่มทำ QT หรือ Quantitative Tightening หรือการลดสินทรัพย์ลงได้ในปีนี้ โดยตลาดนั้นมองว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point ในเดือนมีนาคมนี้ มาดูกันต่อที่ตลาดยุโรปกันบ้างค่ะ สำหรับตลาดยุโรป ผู้จัดการกองทุนมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดยุโรปลงจากเดือนก่อนหน้าค่ะ เพราะตลาดยุโรปนั้นเจอแรงกดดันจากความเสี่ยงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ หลังจากที่ทางรัสเซียบุกยึดหลายพื้นที่ในยูเครน ขณะที่ยุโรปก็ได้ตอบโต้ด้วยการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซีย ผ่านการห้ามซื้อขายหลักทรัพย์รัสเซีย และตัดธนาคารรัสเซียออกจากการใช้ SWIFT ทางด้านของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ได้มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามที่คาดไว้ อย่างไรก็ตาม คริสติน ลากาด ประธานธนาคารกลางยอมรับว่าอัตราเงินเฟ้อในยูโรโซนนั้นอยู่ในระดับที่สูงกว่าที่คาดไว้ และมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกในระยะสั้น โดยลากาดนั้นยืนยันว่าโครงการเข้าซื้อสินทรัพย์ของ ECB จะต้องสิ้นสุดลงก่อนที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนตลาดจีนนั้นเป็นอย่างไรมาลองดูกันค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการคงมุมมองต่อตลาดจีน และยังมองว่าภาพใหญ่ของตลาดหุ้นจีนยังน่าลงทุนอย่างที่ได้สรุปไปแล้วก่อนหน้า ขยับมาดูที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการคงมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน โดยตัวเลขการส่งออกเดือนมกราคมนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวลดลง สะท้อนถึงความกังวลของผู้บริโภคเกี่ยวกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 และการขยายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในบางพื้นที่ ในส่วนของ GDP ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ ขยายตัวขึ้นมาร้อยละ 5.4 เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า โดยมีแรงสนับสนุนมาจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค แล้วในประเทศไทยข้อมูลทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไรมาติดตามกันค่ะ การส่งออกเดือนมกราคมนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับต่ำกว่าที่คาดไว้ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่คาด โดยแรงขับเคลื่อนหลักๆนั้นมาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาพลังงาน ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวลดลง โดยได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน และการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาสินค้า โดยรัฐบาลนั้นคาดการณ์ค่ะว่า GDP ในปี 2565 จะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 และอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะขยายตัวในช่วงร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 จากคาดการเดิมที่คาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ 0.9 ถึง 1.9 ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณ บลจ.กรุงศรีแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้น และนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ